วิกฤตการณ์ที่น่าปวดหัวเพราะจีน ได้โปรดเถอะ คนไทยกลับมาที หลังมหกรรมกีโอลิมปิกที่ปารีสในปี 2024 จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนฝรั่งเศส ก็มีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน ในขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทยกลับลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ภาพของนักท่องเที่ยวชาวจีนโดดเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด บัดนี้ ภาพของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ลากกระเป๋าเดินทางเข้าคิวอยู่หน้าร้านค้าแบรนด์เนมตามท้องถนนสายหลักของปารีสได้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ในฐานะคนในวงการท่องเที่ยว นี่ควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี ลุค วันนี้นายช่วยรับกรุ๊ปทัวร์จีนหน่อยนะ ถึงตานายแล้วล่ะ เมื่อได้ยินหัวหน้างานในบริษัททัวร์พูดเช่นนั้น ลุค เบอร์นาร์ดก็ชะงักไปชั่วครู่ ลุคเป็นไกด์นำเที่ยวในปารีส ประเทศฝรั่งเศส มาเป็นปีที่ 5 แล้ว เขาไม่ใช่ไกด์มือเก่า แต่ก็ไม่ใช่หน้าใหม่ เรียกได้ว่าเป็นไกด์ระดับกลางที่เริ่มทำงานได้อย่างสบายๆ สไตล์การนำเที่ยวที่สดใส และมีอารมณ์ขันของเขาได้รับคำชมเป็นอย่างดี เขาเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวเยอรมัน ทุกคนต่างบอกว่าเขาอธิบายได้เข้าใจง่ายและสนุกสนาน ในวันนั้น สถานที่ที่ลุคได้รับมอบหมายให้พานักท่องเที่ยวไปคือหอไอเฟล สัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวของฝรั่งเศส หอคอยเหล็กแห่งนี้สูง 324 เมตร สร้างขึ้นเพื่องานแสดงสินค้าโลกในปี 1889 และเป็นความภาคภูมิใจของชาวปารีส อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่นักเดินทางทั่วโลกปรารถนาจะได้มาเห็นด้วยตาสักครั้ง วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ จากชั้นบนสุดเราน่าจะได้เห็นทั้งแม่น้ำแซนและประตูชัยอย่างสวยงามแน่นอน ลุคกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวที่กำลังลงจากรถบัสด้วยรอยยิ้ม ในรายชื่อนักท่องเที่ยวมีชื่อชาวจีนเรียงรายอยู่กว่า 40 คน ทั้งคู่สามีภรรยาสูงวัย กลุ่มวัยรุ่นที่ถือสมาร์ทโฟนไม่ห่างกาย และชายหญิงวัยกลางคนที่พูดคุยกันเสียงดัง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ถนัดทั้งภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษ จึงเริ่มสนทนากันด้วยภาษาจีนทันที ทุกคน เร็วๆ เข้า เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่มตะโกนขึ้น นักท่องเที่ยวทั้งหมดก็กรูลงจากรถบัสราวกับกำลังรอประตูห้างเปิดเพื่อแย่งกันซื้อของลดราคา และพุ่งตรงไปยังประตูทางเข้า ขอโทษครับทุกท่าน กรุณาเข้าแถวตามลำดับด้วยครับ เป๋าอยู่ที่ผมแล้ว เมื่อลุคพยายามห้าม มีบางคนหยุดชะงัก แต่ไม่นานก็มีคนเริ่มเมินคิวและแทรกตัวไปข้างหน้า บางคนก็ยกสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายรูปที่ระลึก โพสท่าถ่ายรูป โดยไม่สนใจว่าจะขวางทางนักท่องเที่ยวคนอื่น จนชาวตะวันตกที่เดินผ่านไปมาต้องขมวดคิ้ว อีกแล้วเหรอ ลุคถอนหายใจในใจ แต่ก็ยังคงพูดแนะนำอย่างสุภาพโดยไม่ขึ้นเสียง เขาพยายามใช้ภาษาจีนที่เคยเรียนสมัยมหาวิทยาลัยเล็กน้อย เพื่อบอกว่า กรุณาเข้าแถวด้วยครับ แต่ชายคนหนึ่งกลับมองหน้าเขา แล้วหัวเราะเยาะ ก่อนจะหันไปพูดเล่นกับเพื่อนเป็นภาษาจีน ซึ่งลุคได้ยินและเข้าใจความหมายของคำพูดนั้นชัดเจน คนฝรั่งเศสอะไรขี้บ่นจัง ลุคคิดในใจ แม้จะสื่อสารกันรู้เรื่อง แต่ใจกลับไม่สื่อถึงกัน ต่อให้เขาพาคนไปต่อท้ายแถว ไม่นานก็มีบางคนหาทางอื่นลัดคิวขึ้นไปข้างหน้าอีกจนได้ พวกเขาทำทีเป็นถ่ายรูปแล้ว ค่อยๆ แซงคนข้างหลังไปเรื่อยๆ ท่าทีเช่นนี้ทำให้ลุครู้สึกได้ถึงความแตกต่างของแนวคิดเรื่องกฎระเบียบโดยสิ้นเชิง สุดท้าย การตรวจสอบตั๋วที่ทางเข้าหอไอเฟลก็ไม่คืบหน้า เวลาผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ท่ามกลางความสับสนอลหมานน เบื้องหน้าสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่ฝรั่งเศสภาคภูมิใจ ลุคกำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความภาคภูมิใจในอาชีพไกด์นำเที่ยว และความเป็นจริงอันโหดร้าย ที่ฝรั่งเศส การเข้าคิวเป็นเรื่องที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เกิด เหมือนกับการดูดนมแม่เลยล่ะครับ ลุคเคยพูดติดตลกแบบนี้ แต่ที่ทางเข้าหอไอเฟลในวันนี้ ค่านิยมนั้นกลับถูกเหยียบย่ำจนไม่เหลือชิ้นดี แค่การจัดให้พวกเขาเข้าแถวก็เป็นเรื่องยากลำบากแล้ว พอคิดว่าจัดแถวเรียบร้อย ทันใดนั้นก็มีคนตะโกนว่า ถ่ายรูป แล้ววิ่งออกจากแถวไป เพื่อนของเขาที่อยู่อีกฝั่งก็เตรียมกล้องรอไว้อย่างดี ทั้งสองทำราวกับว่าสายตาของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น ผมนึกว่ากำลังจะมีการถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นซะอีก ลุคเล่าย้อนถึงเหตุการณ์นั้นอย่างเหนื่อยใจ สำหรับพวกเขา สถานที่ท่องเที่ยวเป็นเพียงฉากหลัง และตัวพวกเขาเองคือดารานำ ทิวทัศน์ของปารีสหรือหอไอเฟล ก็เป็นเพียงอุปกรณ์ประกอบฉาก เพื่อให้ภาพในโซเชียลมีเดียของพวกเขาดูดีขึ้นเท่านั้น แล้วเหล่าดารานำก็เริ่มสร้างปัญหาที่ประตูทางเข้า เมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่า กรุณาแสดงตั๋วด้วยครับ บางคนกลับตอบอย่างจริงจังว่า ต้องใช้ด้วยเหรอ ถ่ายรูปแล้วก็เหมือนได้เข้าไปแล้วนั่นแหละ ลุคอยากจะตะโกนในใจว่า ถ้าแค่รู้สึกก็เข้าไปได้ พวกรปภ. คงตกงานกันไปนานแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้น คือมารยาตามใจฉันของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการยื่นมือไปสัมผัสสิ่งของจัดแสดง การวางรองเท้าบนม้านั่ง หรือแม้กระทั่งการเต้นบนบันไดเลื่อน ตอนแรกลุคคิดว่าเรื่องหลังนี้คงเป็นแค่มุกตลก แต่แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มยืดเส้นยืดสายตรงชานพักบันไดจริงๆ ที่นี่ไม่ใช่ฟิตเนสนะครับ เมื่อลุคเตือนอย่างสุภาพ คำตอบที่ได้กลับมาก็เหนือความคาดหมาย ที่ประเทศจีนนี่เป็นเรื่องปกติ เป็นการอ้างความชอบธรรมที่น่าเหลือเชื่อ ดูเหมือนพวกเขาจะเชื่อว่าคำว่า ปกติ เป็นเหมือนใบเบิกทางที่ทำอะไรก็ได้ ชายอีกคนหนึ่งเอาหน้าแนบกับตู้จัดแสดงแล้วตะโกนถามว่า ข้างในนี่ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย ลุคได้แต่ฝืนยิ้มแล้วตอบไปว่า ก็เพราะต้องพิสูจน์ว่าเป็นของจริง พวกเราไกด์ถึงได้มีงานทำยังไงล่ะครับ แต่เขาไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจหรือไม่ พวกเขาหัวเราะเสียงดัง เรียกกันเสียงดัง และบ่นเสียงดัง เหมือนกับกำลังมีการประมูลขนาดใหญ่จัดขึ้นที่นี่ ลุคครุ่นคิดขึ้นมา หรือว่าคนพวกนี้กำลังพยายามถ่ายทอดวัฒนธรรมผ่านระดับเสียงกันนะ แต่ความคิดที่คล้ายจะเป็นการประชดประชันนี้ ก็เป็นวิธีเดียวที่ช่วยให้เขาคลายเครียดได้ ลุค พวกเขาหายไปไหนกันหมด เมื่อเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามขึ้น เขาจึงยักไหล่เบาๆแล้ว ตอบว่าไม่ต้องห่วงหรอก แค่เดินตามเสียงไป เดี๋ยวก็เจอเอง ในวันนั้นเขาต้องใช้วิธีนี้ตามหานักท่องเที่ยวที่หลงทางอยู่หลายครั้ง เมื่อทัวร์สิ้นสุดลงในตอนเย็น ลุคทำได้แค่หัวเราะออกมา แค่วันเดียว สามัญสำนึกในตัวผมพังทลายไปอย่างน้อยห้าอย่างเลยครับ แม้แววตาของเขาจะดูเหนื่อยล้า แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะพูดติดต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น ลุคนั่งถอนหายใจอยู่ในร้านกาแฟใกล้จุดนัดพบพลางเปิดสมุดตารางงาน เขายังรู้สึกเหมือนเสียงอึกทึกของกรุ๊ปทัวร์จีนเมื่อวานยังคงดังก้องอยู่ในหู มันเป็นความเหนื่อยล้าที่ราวกับมีเครื่องขยายเสียงติดอยู่ในหัวตลอดเวลา วันนี้ดูแลกรุ๊ปคนไทยสินะ ทันทีที่พึมพำจบ ความรู้สึกหนักอึ้งบนบ่าของลุคก็หายวับไป มันเป็นความรู้สึกโล่งใจราวกับมีสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิพัดผ่านแผ่นหลัง เขาคิดในใจ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เงียบสงบและราบรื่นด้วยเถิด เมื่อถึงเวลานัดหมาย นักท่องเที่ยวชาวไทยก็ปรากฏตัวตรงเวลา ไม่มีการส่งเสียงดัง ทุกคนเดินเข้ามาอย่างเป็นระเบียบ และเมื่อมายืนอยู่ตรงหน้าลุค ทุกคนก็ยกมือไหว้อย่างสวยงามพร้อมกับกล่าวทักทายอย่างสุภาพว่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะครับ นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ไม่ได้เห็นการทักทายที่งดงามพร้อมเพรียงกันแบบนี้ เหมือนกับการซ้อมของคณะบัลเลต์เลย ลุคอยากจะปรบมือให้ในใจ สถานที่ที่ต้องไปในวันนี้คือพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์วิหารแห่งศิลปะที่ฝรั่งเศสภาคภูมิใจ แหล่งรวบรวมผลงานภาพวาดระดับโลกไว้มากมาย รวมถึงภาพโมนาลิซาด้วย เมื่อวานนี้เขาเพิ่งจะต้องคอยเตือนนักท่องเที่ยวที่ส่งเสียงดังหน้าผลงานศิลปะซ้ำแล้วซ้ำเล่า และต้องกล่าวขอโทษเจ้าหน้าที่อยู่หลายครั้ง ความกังวลเล็กน้อยผุดขึ้นในใจว่า วันนี้จะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า แต่ความกังวลนั้นก็สลายไปในทันที นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินชมพิพิธภัณฑ์ โดยไม่รบกวนความเงียบสงบ ราวกับทุกคนต่างกลั้นหายใจเดินชมผลงาน ทุกสายตาจับจ้องไปยังสิ่งที่จัดแสดงเบื้องหน้าอย่างตั้งใจ เริ่มชื่นชมผลงานอย่างเงียบๆ ราวกับกำลังสนทนากับศิลปวัตถุเหล่านั้น ความเงียบสงบแบบนี้ เหมือนกับว่าโมนาลิซากำลังยิ้มให้เราจริง ๆ เลย ลุครู้สึกเช่นนั้น เขาคิดว่าท่ามกลางความโกลาหลของเมื่อวาน แม้แต่รอยยิ้มของเธอก็อาจถูกกลบหายไป ความสนใจที่พวกเขามีต่อศิลปวัตถุก็ไม่ใช่แค่การมองผ่านๆผู้หญิงวัยกลางคน คนหนึ่งเดินเข้ามาหาลุคแล้ว ถามว่าประติมากรรมชิ้นนี้เป็นศิลปะยุคเฮลเลนิสติกใช่ไหมคะ การแสดงออกทางสีหน้าดูมีอิทธิพลของกรีกนะคะ ใช่แล้วครับ คุณสังเกตได้เฉียบแหลมมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ ลุคตอบอย่างเขินๆเล็กน้อย เขาอดทึ่งไม่ได้กับคำถามที่ตรงประเด็นขนาดนี้ ไม่ใช่แค่นั้น ตอนที่กำลังจะออกจากส่วนจัดแสดง ชายสูงวัยคนหนึ่งได้ยกมือไหว้ ขอบคุณลุคอย่างนอบน้อม พร้อมกล่าวว่า วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำแนะนำ เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ช่างแตกต่างราวกับเป็นคนละโลกกับกลุ่มคนที่เอาหน้าแนบตู้จัดแสดงแล้วตะโกนถามว่า นี่ของจริงหรือเปล่า เมื่อวานนี้โดยสิ้นเชิง เมื่อถึงเวลาอาหาร นักท่องเที่ยวชาวไทยก็นั่งลงที่โต๊ะอย่างเงียบสงบ แม้แต่เสียงมีดกับส้อมก็ยังดังเป็นจังหวะที่ไพเราะ บทสนทนาเป็นไปอย่างแผ่วเบา มีเพียงรอยยิ้มที่มอบให้กันเป็นครั้งคราว เมื่อพนักงานในร้านอาหารเห็นภาพนั้น ก็อดที่จะเอ่ยขึ้นมาไม่ได้ว่า เหมือนกับการรวมตัวของเหล่ากุยเลยนะครับ หลังอาหาร หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับลุค เรื่องเล่าของไกด์สนุกมากเลยค่ะ ทำให้ฉันอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะมากขึ้นเลย เมื่อได้ยินคำพูดนั้น ความรู้สึกอบอุ่นก็แผ่ซ่านในใจของลุค การท่องเที่ยวไม่ใช่แค่การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ แต่คือการสัมผัสบรรยากาศของที่แห่งนั้น การเปิดใจรับวัฒนธรรม และการสร้างประสบการณ์ที่จะคงอยู่ในความทรงจำของใครบางคน และดูเหมือนว่ากรุ๊ปทัวร์ชาวไทยในวันนี้จะทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ความเงียบสงบหลังจากที่ต้องรับมือกับกลุ่มทัวร์ที่เหมือนเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่เมื่อวานนี้ เปรียบเสมือนโอเอซิสกลางใจของเขาโดยแท้ เมื่อออกจากพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ ลุคเงยหน้ามองท้องฟ้า แล้วพึมพำกับตัวเองเบาๆ วันนี้เป็นวันที่ศิลปะได้รับการตอบแทนอย่างแท้จริง วันนั้น มื้อกลางวันของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ลุคดูแล มีกำหนดการอยู่ที่ร้านอาหารคลาสสิกชื่อดังแห่งหนึ่งของปารีส ร้านตกแต่งอย่างหรูหรา ผ้าปูโต๊ะสีขาวสะอาด แสงไฟนวลตา เป็นสถานที่ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารอันสง่างามแบบฝรั่งเศส ที่นี่อาจจะดูเกร็งๆ หน่อยนะครับ แต่เหมาะกับแขกที่เรียบร้อยอย่างพวกคุณมากเลยครับ ลุคบอกพลางนำกลุ่มเข้าไปในร้านอย่างช้าๆ นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินเข้าไปนั่งประจำที่ด้วยความเงียบสงบราวกับกำลังเดินเข้าห้องสมุด พร้อมกับเอ่ยชมว่า ร้านสวยจังเลยนะคะ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทันทีหลังจากนั้น เฮ้ย นั่งตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย เบียร์นี่นา ดื่มเลยแล้วกัน เสียงลากเก้าอี้ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งร้าน เมื่อลุคหันกลับไปมอง ก็เห็นกลุ่มทัวร์อีกกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาจากทางประตูทางเข้า เขาถอนหายใจในใจ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะต้องมาเจอกรุ๊ปทัวร์จีนในเวลาเดียวกันแบบนี้ บรรยากาศในร้านอาหารเปลี่ยนไปในทันที ในขณะที่คนไทยกำลังค่อยๆ วางผ้าเช็ดปากลงบนตักอย่างสงบ กลุ่มคนจีนกลับลากเก้าอี้เสียงดัง และชี้ไปยังที่นั่งต่างๆ พร้อมกับเริ่มเจรจาต่อรองกันทันที ฉันจะนั่งตรงนั้น นี่มันใกล้เกินไป ยิ่งไปกว่านั้น ก่อนที่จะนั่งลง พวกเขาก็เริ่มหกกรรมการถ่ายรูปกันก่อน แม้เพื่อนร่วมงานของลุคจะเตือนว่า กรุณานั่งลงก่อนครับ พวกเขาก็ตะโกนกลับมาว่า ขออีกรูปเดียว แล้วทุกคนก็ยืนโพสท่าต่อไป โดยไม่สนใจว่าอาหารจะเย็นชืด ร้านเราไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่ต์นะ บริกรพึมพำ ซึ่งลุคก็ได้ยินอย่างชัดเจน พอทุกคนนั่งลงเรียบร้อย คราวนี้ก็เป็นเสียงตักอาหารที่ดังสนั่นหวั่นไหว เสียงส้อมกระทบจานแต่ละครั้ง ยิ่งทำให้บรรยากาศของร้านเปลี่ยนไปทีละน้อย และในตอนที่ชายคนหนึ่งตะโกน ชนแก้ว เสียงดังลั่น ก็มีเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ ดังมาจากฝั่งคนไทย มันไม่ใช่การดูถูก แต่เป็นสีหน้าที่แสดงออกราวกับจะบอกว่า วัฒนธรรมนี่ช่างแตกต่างกันจริงๆ นะ แต่ความคึกคะนองของกลุ่มทัวร์จีนก็ยังไม่หยุด เมื่อชายที่เสียงดังที่สุดตะโกนว่า ขอไวน์แดงเพิ่ม คู่รักโต๊ะข้างๆ ก็ลุกขึ้นย้ายโต๊ะทันที เรื่องที่น่าลำบากใจยิ่งกว่าเกิดขึ้นหลังมื้ออาหาร กลุ่มคนจีนส่วนหนึ่งที่ออกจากร้านไปก่อน ได้ไปนั่งยองๆ อยู่ตรงพุ่มไม้ริมทางเท้า พวกเขาเปิดถุงบางอย่างแล้ว หยิบขนมปังกับผลไม้ที่เหลือออกมากิน แต่แล้วหนึ่งในนั้นก็เดินไปปัสสาวะใส่โคนเสาไฟอย่างไม่สะทกสะท้าน ทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน เมื่อเพื่อนร่วมงานของลุคพูดขึ้น นักท่องเที่ยวชาวไทยคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาอย่างใจเย็นว่า ที่เมืองไทยคงไม่มีแบบนี้ แต่โลกเรากว้างใหญ่จริงๆ นะคะ คำพูดนั้นทำให้ลุคแทบจะหลุดหัวเราะออกมา เมื่อกลับเข้าไปในร้าน ผู้จัดการร้านก็เดินมากระซิบถามเขาว่า นี่ลุค กลุ่มที่เงียบๆ เมื่อกี้นี้ คนไทยใช่ไหม ใช่ครับ ทำไมเหรอครับ อ๋อ ถึงจะฟังภาษาไม่ออก แต่แค่เสียงมีดกับส้อมฉันก็รู้แล้วล่ะ ว่าพวกเขามาจากไหน ผู้จัดการตอบพร้อมกับหัวเราะอย่างเหนื่อยใจ ในวันนั้น ลุคตระหนักได้อีกครั้งว่า ความแตกต่างทางวัฒนธรรมไม่ได้แสดงออกแค่ความดังของเสียง แต่ยังปรากฏให้เห็นในการใส่ใจเรื่องสุขอนามัยด้วย เย็นวันนั้น หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทัวร์ทั้งหมด ลุคได้นั่งคุยกับเอเดรียน เพื่อนร่วมงานของเขา ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ทั้งคู่สั่งกาแฟโอเล และใบหน้าของทั้งสองก็มีร่องรอยของความเหนื่อยล้าปรากฏอยู่ เป็นไงบ้าง กรุ๊ปคนไทย เอเดรียนถาม ลุคยิ้มอย่างโล่งอก สมบูรณ์แบบเลยล่ะ เงียบ สุภาพ แล้วเวลาคุยด้วยก็จะมองตาตลอด ไม่ว่าจะเป็นที่พิพิธภัณฑ์หรือร้านอาหาร พนักงานทุกคนบอกว่ารู้สึกดีมาก ก็แน่ละสิ นายน่ะโชคดีแล้ว เอเดรียนแกล้งถอนหายใจยาว แล้วขยำแผนที่ท่องเที่ยวบนโต๊ะ พร้อมกับบ่นพึมพำ ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ กรุ๊ปจีนวันนี้ พูดอะไรก็ไม่ฟังเลย ไม่เข้าคิว พยายามจะจับของจัดแสดง ลุกเดินไปมาตอนกินข้าว ไม่ได้เหนื่อยขนาดนี้มานานแล้ว อย่าบอกนะ ว่ามีปัญหาที่ลูฟวร์อีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นต่อไป อาจจะโดนแบนไม่ให้เข้าเลยก็ได้ รบเตือนหลายรอบมาก ฉันต้องขอโทษแทบเป็นแทบตาย น่าสมเพชตัวเองชะมัด เอเดรียนกุมขมับแล้ว นิ่งเงียบไปพักหนึ่ง ลุคยิ้มใหญ่ๆ พลางพยักหน้าเห็นด้วยกับเพื่อน ฉันเข้าใจเลย เมื่อวานฉันก็เจอกรุ๊ปจีนเหมือนกัน เหนื่อยสุดๆ เสียงก็ดัง แถมพอไปถึงไหนก็จะทำตามใจตัวเองตลอด แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ มันเลยยิ่งไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงดี ใช่ๆๆ นั่นแหละ ไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ก็ไม่ฟังที่เราพูดเลยแม้แต่น้อย ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นเพราะความแตกต่างทางวัฒนธรรม แต่หลังๆ มานี้ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนความแตกต่างของระยะห่างมากกว่า ลุคหัวเราะเบาๆ แล้วจิบกาแฟ เวลาแบบนี้ พอได้เจอกรุ๊ปคนไทยแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย พวกเขาตั้งใจฟังที่เราพูด แถมยังตอบกลับด้วยคำว่า ขอบคุณเสมอ เวลาพาเที่ยวแล้วเราเองก็รู้สึกดีไปด้วย เอเดรียนหัวเราะอย่างอิจฉา ฉันก็อยากจะทำงานที่ได้ดูแลแต่คนไทยเหมือนกันนะ ถึงจำนวนคนจะน้อยกว่า แต่ถ้าคุณภาพดีขนาดนั้น ฉันว่ามันดีกว่าเยอะเลย จริงด้วยนะ ฉันเคยคิดว่าโดยปกติแล้วการท่องเที่ยวคือการให้เกียรติวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ และสนุกไปกับมัน แต่พักหลังๆ มานี้ มีแต่คนที่คิดว่าแค่ตัวเองสนุกก็พอแล้วเยอะขึ้นเรื่อยๆ เสียงของลุคเศร้าลงเล็กน้อย แต่รู้อะไรไหม พอจบทัวร์วันนี้ มันทำให้ฉันนึกขึ้นได้ว่า ที่ฉันเริ่มทำงานนี้ก็เพราะอยากจะส่งต่อเซนส์ของฝรั่งเศสให้กับนักท่องเที่ยว ที่ฉันสัมผัสได้ถึงความใส่ใจและความเห็นอกเห็นใจ เอเดรียนพยักหน้าเงียบๆ จากนั้น ทั้งสองก็นั่งมองนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมานอกหน้าต่างร้านกาแฟ โดยไม่ได้พูดอะไรกันอีก ท่ามกลางความเงียบนั้น มีทั้งความภาคภูมิใจในอาชีพ และความปรารถนาอันแน่วแน่ซ่อนอยู่ มีบางครั้งที่ลุคอดคิดไม่ได้ว่าทำไมเขารู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเวลานำเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทย มันไม่ใช่เรื่องของกำแพงทางภาษา หรือความแตกต่างทางวัฒนธรรม แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น ราวกับว่าแก่นแท้บางอย่างของพวกเขาและเขานั้นสอดคล้องกัน ตัวอย่างเช่น เรื่องอาหาร สำหรับคนฝรั่งเศส อาหารไม่ใช่แค่การเติมพลังงาน แต่เป็นช่วงเวลาที่ได้แบ่งปันกับครอบครัวและเพื่อนฝูง สนทนา ลิ้มรสชาติ สัมผัสฤดูกาล และใช้ชีวิตร่วมกัน การจัดจานหรือการเลือกภาชนะล้วนแฝงไปด้วยความงดงามและความใส่ใจ และคนไทยก็ให้ความสำคัญกับอาหารในแบบเดียวกัน แววตาที่เปล่งประกายเมื่ออยู่หน้าอาหาร การยกมือไหว้พร้อมกล่าวคำว่า จะทานแล้วนะคะ ครับ เพื่อแสดงความขอบคุณ การค่อยๆ ละเลียดชิมทีละคำ และการรับประทานอย่างสุภาพไร้เสียงดัง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นภาพที่งดงามในสายตาของลุค แม้แต่วัฒนธรรมจะต่างกัน แต่หัวใจที่รับรู้ถึงความงดงามนั้นเหมือนกันสินะ เขาอดคิดเช่นนั้นไม่ได้ นอกจากนี้ กิริยาท่าทางของคนไทยยังมีสิ่งที่คล้ายคลึงกับจิตวิญญาณที่ชาวฝรั่งเศสให้ความสำคัญ ท่วงท่าที่สง่างาม ความเกรงใจผู้อื่น รอยยิ้มที่สุภาพ และการใช้คำพูดที่แสดงถึงความใส่ใจ ทั้งหมดนี้ล้วนแฝงไว้ด้วยความงามที่มองไม่เห็น ฝรั่งเศสมีความงามที่แสดงให้เห็น ส่วนไทยมีความงามที่ทำให้รู้สึกได้ ลุครู้สึกเช่นนั้น นักท่องเที่ยวหญิงชาวไทยคนหนึ่งที่เขาเคยพาไปพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ได้ยืนนิ่งอยู่หน้าภาพโมนาลิซาแล้ว พึมพำเบาๆว่าดูเหมือนเธอกำลังยิ้ม แต่ก็เหมือนกำลังร้องไห้อยู่ในเวลาเดียวกันเลยนะคะ คำพูดนั้นทำให้ลุคประทับใจอย่างมาก เพราะเขารู้ว่าเธอไม่ได้แค่มองภาพ แต่กำลังรู้สึกไปกับมัน นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะรีบกดชัตเตอร์ เพื่อเอาไปลงโซเชียลมีเดียแล้วก็จากไป แต่เธอกลับใช้หัวใจในการเผชิญหน้ากับผลงานศิลปะชิ้นนั้น คนกลุ่มนี้รู้จักซึมซับบรรยากาศ ลุคคิด ฝรั่งเศสและไทย แม้จะเป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลกัน แต่ทั้งสองต่างก็มีวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับศิลปะ ธรรมชาติ และความปรองดองระหว่างผู้คน สิ่งที่เป็นหัวใจหลักไม่ใช่ประสิทธิภาพ หรือการแสดงออกถึงตัวตน แต่เป็นวิถีชีวิตที่ค้นหาความงดงามในช่วงเวลาต่างๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ลุครู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดเมื่ออยู่กับคนไทย มันคือช่วงเวลาที่สุนทรียภาพของพวกเขาและเขาสะท้อนซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ที่สามารถยืนนิ่งๆ อยู่หน้าภาพวาดเดียวกันได้ โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใด ๆ มันเป็นความรู้สึกสบายใจที่ยากจะอธิบายเป็นคำพูดได้ เรื่องราวประสบการณ์ของลุคไม่ได้ถูกพูดถึงแค่ในหมู่เพื่อนไกด์ด้วยกันเท่านั้น วันหนึ่ง มันได้ถูกนำไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ของฝรั่งเศสโดยบังเอิญ ไกด์ชาวปารีสผู้ได้รับการเยียวยาจากความสงบและความสง่างามของนักท่องเที่ยวชาวไทย เผยเรื่องราวของเอเชียสองเข้า แม้หัวข้อข่าวจะดูเร้าใจไปบ้าง แต่เนื้อหาที่เขียนนั้นเป็นความรู้สึกที่ตรงไปตรงมาของลุคบนโลกโซเชียล บทความนี้ได้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดทั้งความเห็นอกเห็นใจ ความประหลาดใจ และแม้กระทั่งการถกเถียงในบางส่วน ผู้ใช้งานชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งแสดงความเห็นว่า พอคนไทยมาแล้วรู้สึกโล่งใจจริงๆ พวกเขาชื่นชมศิลปะอย่างสงบ จะถ่ายรูปทีก็รู้จักเกรงใจ แล้วก็ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ในฐานะเจ้าบ้าน ไม่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจได้เท่านี้อีกแล้ว ในขณะเดียวกันก็มีความเห็นเชิงขบขันเป็นภาษาอังกฤษว่า เรื่องนี้เหมือนบันทึกการท่องเที่ยวของนักบวชผู้บำเพ็ญเพียรปะทะฝูงสัตว์ในสวนสัตว์เลย แฮะ เหมือนคนไทยกำลังนั่งสมาธิอยู่แล้ว คนจีนก็มาส่งเสียงตึงตังอยู่ข้างๆ แม้จะเป็นการเสียดสี แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจน ความคิดเห็นหนึ่งยังได้ชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของมารยาทว่า ดูเหมือนคนจีนจะคิดว่าโลกต้องปรับตัวเข้าหาพวกเขา แต่คนไทยจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานที่นั้นๆ ความแตกต่างตรงนี้แหละ ที่นำไปสู่ความน่าเชื่อถือทางวัฒนธรรมที่ต่างกัน นอกจากนี้ พนักงานหญิงชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ยังได้เล่าถึงประสบการณ์ของเธอที่ห้างสรรพสินค้าในปารีสว่า พูดตามตรงนะ นักท่องเที่ยวจีนซื้อของเยอะมาก แต่พวกเขาก็เสียงดัง และมีท่าทีที่หยิ่งยโส ทำให้เหนื่อยมาก ในขณะที่คนไทยต่อให้จะซื้อของชิ้นเล็กๆ แต่ก็จะยิ้มแล้วพูดว่าขอบคุณเสมอ แค่นั้นก็ทำให้ใจเราอุ่นแล้ว ขณะที่อ่านความคิดเห็นเหล่านี้ ลุคก็รู้สึกขึ้นมาว่า การจะบอกว่ามันเป็นแค่ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ก็คงเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆ แล้วมันคือความแตกต่างของการให้เกียรติผู้อื่น ไม่ใช่หรือ ผู้คนมักพูดว่ามารยาทในแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกัน แต่การไม่ส่งเสียงดังในที่สาธารณะ การเข้าคิว การเกรงใจผู้อื่น หลายคนรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะเป็นภาษาสากล ไม่ว่าจะอยู่ในวัฒนธรรมใดก็ตาม ผู้ใช้งานคนหนึ่งได้สรุปไว้อย่างคมคายว่า โลกนี้ไม่ใช่หมู่บ้านในชนบทของจีน การท่องเที่ยวไม่ใช่การนำความน่าอายของประเทศตัวเองไปเผยแพร่ทั่วโลก แต่คือการนำการให้เกียรติต่อประเทศอื่นติดตัวไปด้วย แม้คำพูดจะรุนแรง แต่แก่นแท้ของมันนั้นชัดเจน และท่ามกลางกระแสนี้ นักท่องเที่ยวชาวไทยก็ได้ถูกกล่าวถึงในฐานะของขวัญอันเงียบสงบ ท่าทีการท่องเที่ยวอย่างสุภาพและเงียบขรึม โดยไม่สร้างความโดดเด่น การซึมซับบรรยากาศและวัฒนธรรมของสถานที่นั้นๆ โดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร และการกล่าวขอบคุณด้วยรอยยิ้ม ภาพลักษณ์เหล่านี้ได้ก้าวข้ามกรอบของคำว่า ลูกค้าที่ดี ไปแล้ว และอาจกำลังฉายภาพของนักเดินทางในอุดมคติที่คนทั่วโลกอยากจะเป็นให้เห็น ลุคคิดทบทวนอีกครั้ง ไม่ต้องส่งเสียงดัง ความรู้สึกก็ส่งถึงได้ หรือบางทีอาจเป็นเพราะความเงียบ จึงทำให้ส่งถึงได้ดียิ่งกว่า การท่องเที่ยวไม่ใช่แค่การไปเยี่ยมชมสถานที่ ถ่ายรูป และรับประทานอาหาร แต่โดยเนื้อแท้แล้ว มันคือการมีอยู่ของความไว้วางใจที่มองไม่เห็นระหว่างผู้มาเยือนและผู้ต้อนรับ ลุคเชื่อเช่นนั้น การก้าวเท้าเข้าไปในเมืองของใครสักคน ก็เหมือนกับการเข้าไปในพื้นที่ชีวิตของคนคนนั้น ด้วยเหตุนี้ ท่าทีที่เคารพวัฒนธรรม อ่านบรรยากาศ และพยายามกลมกลืนไปกับสิ่งรอบข้าง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น พฤติกรรมในต่างแดน คือหน้าตาของประเทศชาตินั้นๆ นี่คือสัจธรรมที่ลุคได้เรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากการทำงานเป็นไกด์นำเที่ยว แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากชาติใด ก็ย่อมมีคนที่ดีเยี่ยมอยู่มากมาย ในประเทศจีนเองก็มีคนหนุ่มสาวที่สุภาพ และนักเดินทางที่รู้มารยาทอยู่ไม่น้อย อีกทั้งในปัจจุบันก็มีการรณรงค์เรื่องการปรับปรุงมารยาทภายในประเทศจีน ทำให้จิตสำนึกของคนรุ่นใหม่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็น แต่ก็เป็นความจริงที่ว่าแก่นแท้ของคนเรามักจะปรากฏออกมาในสถานการณ์ที่ผ่อนคลายอย่างการเดินทาง ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องแสดงความเป็นตัวเองมากเกินไป เพียงแค่ให้เกียรติสถานที่นั้นๆ และเพลิดเพลินไปกับมันอย่างเงียบสงบ นั่นอาจจะเป็นภาพลักษณ์ของนักเดินทางที่ได้รับการต้อนรับมากที่สุดในโลกก็เป็นได้ วันนี้ลุคก็ยังคงยืนอยู่หน้าประตูรถทัวร์และภาวนาในใจอย่างเงียบๆ ขอให้กลุ่มต่อไปที่จะขึ้นมา เป็นของขวัญอันเงียบสงบชิ้นนั้นอีกครั้งด้วยเถิด ของขวัญอันเงียบสงบและเสียงสะท้อนที่ก้องกังวาน บทความออนไลน์เกี่ยวกับประสบการณ์ของลุคได้สร้างแรงกระเพื่อมมากกว่าที่เขาคาดคิดที่บริษัททัวร์ เรื่องของเขากลายเป็นหัวข้อสนทนาหลัก เอเดรียนตบหลังเขาพร้อมกับพูดว่าในที่สุดก็มีคนพูดความจริงออกมา นายนี่กล้าหาญจริง ๆ ในขณะที่ไกด์บางคนก็แสดงความกังวลว่าอาจจะกระทบกับตลาดทัวร์จีนที่ทำรายได้มหาศาล หัวหน้าของลุคเรียกเขาเข้าไปพบในห้องทำงาน สีหน้าของเขาดูกังวลใจ ลุค ผมอ่านบทความแล้วนะ เนื้อหามันค่อนข้างจะตรงไปตรงมา ลุคเตรียมใจรับฟังคำตำหนิ ผมต้องขอโทษด้วยครับ ถ้ามันทำให้บริษัทเดือดร้อน แต่หัวหน้ากลับส่ายหน้าช้าๆ เปล่าเลย จริง ๆ แล้วมันกลับสร้างผลลัพธ์ที่น่าสนใจ หลังจากบทความเผยแพร่ออกไป เราได้รับอีเมลฉบับหนึ่งที่เจาะจงขอตัวคุณโดยเฉพาะ เขายื่นแท็บเล็ตให้ลุค บนหน้าจอคืออีเมลที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างสละสลวย ใจความระบุว่า คู่สามีภรรยาสูงวัยชาวไทยคู่หนึ่งได้อ่านเรื่องราวของเขา และรู้สึกประทับใจในทัศนคติที่ลุคมีต่องานบริการ และการเคารพในวัฒนธรรม พวกเขากำลังจะเดินทางมาปารีส และไม่ต้องการทัวร์แบบเร่งรีบที่ไปตามสถานที่ยอดนิยม แต่ต้องการสัมผัสจิตวิญญาณของปารีส ผ่านสายตาของไกด์ที่เข้าใจคุณค่าของความงดงามอย่างแท้จริง และพวกเขาต้องการลุค เบอร์นาร์ดเป็นผู้นำทาง พวกเขาเป็นนักธุรกิจที่เกษียณแล้ว จองทัวร์ส่วนตัวเป็นเวลา 3 วันเต็ม หัวหน้ากล่าว นี่เป็นโอกาสที่ดีนะลุค แสดงให้พวกเขาเห็นว่าปารีสมีอะไรมากกว่าแค่หอไอเฟลกับประตูชัย สัปดาห์ต่อมา ลุคได้พบกับคุณสมชายและคุณมาลีที่ล็อบบี้ของโรงแรมหรูริมแม่น้ำแซน คุณสมชายเป็นชายร่างสูงโปร่งดูภูมิฐาน ส่วนคุณมาลีมีรอยยิ้มที่อ่อนโยน ทั้งสองยกมือไหว้ทักทายลุคอย่างนอบน้อม ยินดีที่ได้พบครับคุณลุค พวกเราติดตามเรื่องของคุณแล้ว รู้สึกชื่นชมมาก คุณสมชายกล่าว การทัวร์ตลอด 3 วันนั้น แตกต่างจากที่ลุคเคยทำมาโดยสิ้นเชิง มันไม่ใช่การนำคนกลุ่มใหญ่ฝ่าฝูงชน แต่เป็นการเดินทอดน่องไปตามย่านมาเรสที่เก่าแก่ การนั่งจิบกาแฟในร้านเล็กๆ ที่มีเพียงคนท้องถิ่น และการใช้เวลาในพิพิธภัณฑ์ออแซนานหลายชั่วโมง เพื่อชื่นชมผลงานของศิลปินอิมเพรสชันนิสต์ คุณสมชาย ซึ่งเคยเป็นสถาปนิก ให้ความสนใจในรายละเอียดของอาคารและผังเมืองเป็นพิเศษ ขณะที่คุณมาลีหลงใหลในศิลปะและประวัติศาสตร์ บทสนทนาของพวกเขาเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความใคร่รู้ พวกเขาไม่ได้ถามคำถามตื้นๆ แต่ชวนคุยถึงแรงบันดาลใจของศิลปิน หรือความเชื่อมโยงระหว่างสถาปัตยกรรมกอธิกกับความเชื่อทางศาสนา ในวันที่สอง ลุคพาพวกเขาไปยังร้านอาหารเล็กๆ ที่ดำเนินกิจการโดยครอบครัว ซึ่งเป็นร้านโปรดส่วนตัวของเขาเอง ที่นั่น พวกเขาได้พูดคุยกันถึงความคล้ายคลึงกัน ระหว่างวัฒนธรรมอาหารของไทยและฝรั่งเศส ที่ให้ความสำคัญกับวัตถุดิบตามฤดูกาลและการรับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัว อาหารไม่ใช่แค่การกินให้อิ่มท้อง แต่มันคือการแบ่งปันความสุข คุณมาลีกล่าว เหมือนกับศิลปะที่ไม่ใช่แค่การมอง แต่คือการรู้สึก ลุคพยักหน้าเห็นด้วยอย่างสุดหัวใจ เขารู้สึกเหมือนไม่ได้กำลังทำงาน แต่กำลังใช้เวลากับเพื่อนเก่าที่รู้ใจ ในเย็นวันสุดท้าย ก่อนที่ลุคจะกล่าวอำลา คุณสมชายได้ยื่นกล่องกำมะหยี่เล็กๆ ให้เขา นี่เป็นของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆ จากพวกเราครับ เมื่อลุคเปิดออก เขาพบกับเครื่องเคลือบศิลาลนชิ้นเล็กๆ รูปทรงใบไม้ที่งดงาม สีเขียวหยกของมันดูสงบและล้ำลึก การเดินทางที่แท้จริง ไม่ใช่การเก็บภาพถ่ายเพื่อบอกคนอื่นว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง คุณสมชายกล่าวต่อ แต่คือการเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงตัวตนข้างในของเรา ขอบคุณนะครับ ที่มอบช่วงเวลาที่งดงามเหล่านั้นให้กับเรา คำพูดนั้นตราตรึงในใจของลุค เขาก้มศีรษะลงเล็กน้อย ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณครับ พวกคุณทำให้ผมจดจำได้อีกครั้ง ว่าทำไมผมถึงรักในอาชีพนี้ คืนนั้น หลังจากส่งคู่สามีภรรยาชาวไทยกลับโรงแรมแล้ว ลุคเดินไปตามริมแม่น้ำแซน แสงไฟจากหอไอเฟลสาดส่องเป็นประกาย เขาตระหนักว่าเสียงสะท้อนจากบทความของเขานำมาซึ่งของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดไม่ใช่ชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่คือการได้พบกับนักเดินทางที่เข้าใจว่า การให้เกียรติคือหัวใจของการท่องเที่ยว เขาอาจจะยังต้องเจอกับทัวร์ที่วุ่นวายและเสียงดังในอนาคต เพราะนั่นคืองาน แต่ตอนนี้เขามีความทรงจำอันล้ำค่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือน ว่าท่ามกลางเสียงอึกทึกมากมาย ยังมีเสียงกระซิบที่งดงามของความเข้าใจซึ่งกันและกันซ่อนอยู่เสมอ และสำหรับเขา นั่นคือรางวัลที่แท้จริงของคนที่เป็นไกด์นำเที่ยว